สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ส่งมอบรถแทรกเตอร์เนาะรุ่น WD 454K ให้กับลูกค้ากัน เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำและสอนวิธีการใช้งานให้กับลูกค้า เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะคะ
ไอ้ตัวเนี้ยเก้าอี้เนี่ยเลื่อนเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อครับ
นะครับ แล้วตัวนี้เป็น PTO ที่ปั่นโรตารี่
อ๋อปั่นโรตารี่
ครับ
ครับ
เนาะ แล้ว ตัวนี้เป็นที่ลองเหยียบเบรกดูสิครับเหยียบเบรกดูเนี่ยถ้าเราจะล็อกเบรก กดตัวนี้ลงมาล็อกเลยนะครับเหยียบแรงๆเหยียบแรงเหยียบแรงๆครับ
อ๋อ
เหยียบนี้นี่ครับวางเลยเนี่ย
อ๋อมันก็จะล็อกเบรก
นี่ก็เรียกว่าล็อกเบรกไว้ใช่ไหม
อ๋อ
แต่เวลาเรานั้นอย่าลืมเราก็ยกขึ้นครับ
โอเค อืม
นี่เขาเรียกปลดล็อกเบรก
เลยนี่อะไรเนี่ย
ตัวไหนครับตัวนี้เป็นล็อกล้อคู่
อ๋อ
ล้อหลังเนี่ยแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเหยียบเอาอะไรตัวนี้ล็อกล้อคู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็
อันเนี้ย
ตัวนั้นเป็นคันเร่งครับคันเร่งมือ
อ๋อคันเร่งมือ
คันเร่งมือครับที่ตรงนั้นเนาะ แล้วตัวยกผ่านตัวริมนู้น
นี่ยกผ่าน
ครับแล้วตัวกลางเป็นตัวยกใบมีดด้านหน้า
เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
ตัวใบมีดด้านหน้า
นี่ไง
ครับครับ
อ๋อ
มาใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้กองแห้งนะครับ
อ๋อแห้งมีสองลูกแล้วลูกเดียวเนี่ย
ลูกเดียวครับลูกเดียว ถ้าเราจะเปลี่ยนด้วยกองเปียก
ไม่มันมีข้างในไหม
มีครับมีครับ
มีใต้ไหนไหมมีสองลูก
มีครับ นี่ครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ย อาจิ้มไม่ได้บอกอะไรกูเลยฮะ
เนี่ยครับ
เราไปค้นทะเบียนบ้าน
นี่เนาะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะอยู่ในเนี่ยสองชั้น
ไกลไหมพี่ ไกลไหม
เราก็เปลี่ยนไอ้เป๋าวันละ
ไกล
เดี๋ยวพี่เอามาพี่กลับเดี๋ยวดูก่อนแล้วกลับไปเดี๋ยว
ประมาณสัก 2 วันวันนึง แต่ตัวนี้มันจะเป็นงี้รถยี่ห้อนี้ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่น
ส่งไปนะ
มันจะคายฝุ่นได้
อ๋อมันจะ
สองใบใช่ไหม
ขาย อัตโนมัติ
แต่ว่าถ้าฝุ่นเต็มให้ดูตรงนี้
เราก็ส่งมาฝากไว้นี่แล้วกันเนาะ
ถ้าตรงนี้เป็นสีแดงนะ
อ๋อ
นี่นะตรงนี้เป็นสีแดงนะ
อ่าอ่า
ให้เอาเป่ากล้อง พอเป่ากล้องเสร็จแล้วให้กดตรงนี้ลง กดตรงนี้ปึ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้
อ๋อ
แล้วถ้าสีแดงอะไรแสดงว่านี่ตามนี้
อ๋อ
นะครับนะดูง่ายตัวนี้ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นตัวนี้จะมีตัวให้ดูง่าย อะไรครับ ไอ้ตัวนี้กรองไฮดรอลิกครับ
อ๋อไฮดรอลิก
กรองไฮดรอลิก
ต้องถอดแล้วมีไส้กรองในใช่ไหม
ใช่กรองมีข้างในครับ
อ๋อ
ตัวนี้
น้ำมันมันไม่ไหลออกหมดเลยแก
ก็เวลาเราถ่ายครับ ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปเปิดไปอะไร
เดี๋ยว
นอกจากถึงเวลาถ่าย600 ชั่วโมงหรืออะไรถึงจะเปลี่ยนถ่าย
อ๋อถึงจะเปิดทิ้ง
ครับแล้วเราต้องเปลี่ยนไส้กรองอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่เปลี่ยนไส้กรองก็ถ้ามันเป็นกรองเล็กกรองอะไรก็ล้างอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ดีค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าของเรานะคะ ชื่อคุณศรีศักดิ์นาคลินเนาะที่รับรถ ไถ FM World รุ่น WD 454K เดี๋ยววันนี้เราจะสัมภาษณ์ลูกค้าเราว่ามีความพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับรถเนาะ
อืม
ค่ะวันนี้ก็สวัสดีคุณน้าอีกรอบนึงเนาะ
อ่า
ก็คุณน้าเป็นไงบ้างคะวันนี้ที่ทางเราทีมช่าง ได้มาส่งมอบรถให้กับคุณน้า คุณน้ารู้สึก อย่างไรบ้างเกี่ยวกับตัวรถ
เออก็คือดูโครงสร้างความแข็งแรงของรถ เทียบกับรุ่นอื่น
ค่ะ
อันนี้ถือว่าดีมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นพวกระบบเครื่องพวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะนะ
อุปกรณ์ก็มาตรฐานดี
มาตรฐานดีเนาะ
โครงสร้างพวก แขนยก ระบบไฮดรอลิกก็ ทันสมัย ค่อนข้าง สมบูรณ์เลยแหละ
ค่ะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้การใช้งานมีปัญหาอะไรก็นะก็สามารถติดต่อทางฝ่ายขายเราได้เลยนะคะ
อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณนะมากๆเลยค่ะวันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ การส่งรถก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่าลูกค้าคนไหน หรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจรถนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-5262955 นะคะ ก็ติดต่อเซลล์ FM World ฝ่ายขายภาคเหนือได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ